สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำกันในเมนูสุดพิเศษ เนื่องในโอกาสเทศกาลกินเจนะคะ นั่นคือเมนูซาลาเปาเจนั่นเอง บอกเลยค่ะวันนี้พี่ๆสามารถทำซาลาเปาขาวอวบแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ คือต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ทำซาลาเปาอร่อยมาก และนี่ก็คือไปให้คุณแม่ช่วยค้นมาว่าขอสูตรที่แบบที่แม่เคยทำนะคะ ซึ่งวันนี้มาแล้วค่ะตามสัญญา วันนี้มีทั้งไส้อันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นไส้มันม่วง เดี๋ยวจะมีไส้ถั่วดำแล้วก็จะมีไส้งาดำ เรามาเริ่มต้นเรียนกันเลยนะคะ วัตถุดิบสำหรับการทำตัวซาลาเปา เราจะมาเริ่มต้นที่แป้งดีกว่า ถามว่าใช้แป้งอะไรก็ได้ได้หมดเลยที่เป็นแป้งเค้ก แต่ถ้าพี่อยากให้เนื้อซาลาเปาขาว แนะนำอันนี้คืออันนี้เราไม่ได้มีขายนะคะ แต่คือเขาเป็นที่ประจักษ์กันเลยว่าแป้งกิเลนเหลือง เป็นแป้งซาลาเปาที่ทำแล้วซาลาเปาจะขาวนะคะ แต่จะเห็นว่ามันดูยังเหลืองอยู่นิดนึง เนื่องจากว่าปุ้มใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันรำข้าว มันเลยมีสีออกเหลืองอยู่นิดนึง แต่ก็ถือว่าขาวแล้ว มันจะเป็นแป้งซาลาเปาโดยเฉพาะสังเกตถุงมันจะเป็นรูปซาลาเปา เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าปุ้มเทสมาแล้วมันนุ่ม แล้วก็ได้แป้งที่แบบอร่อยเลย ใครไม่มีใช้แป้งบัวแดงได้เลย จำนวนแป้งที่ใช้นะคะ หนึ่งสูตรเนี่ยใช้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า กรัม สี่ร้อยสิบห้า กรัมสำหรับ หนึ่ง สูตร ทำได้เยอะแค่ไหน ทำได้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชิ้น ขึ้นอยู่กับว่าพี่ปั้นไส้เล็กหรือใหญ่นะคะ โอเคเนาะ ถัดมานะคะ นั่นคือนมค่ะ เราจะมีนมถั่วเหลือง เนื่องจากว่าเป็นเทศกาลกินเจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะใช้แทนนมจืด เราจะใช้เป็นนมถั่วเหลืองแทน โดยนมถั่วเหลืองนี้นะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นรสจืด เนื่องจากจะทำให้รสชาติแป้งของเราเนี่ยไม่หวานจนเกินไป แล้วมันจะพอดีกับสัดส่วน ที่ปุ้มใช้วันนี้ปุ้มใช้เป็นโทฟูซัง ถามว่ามียี่ห้อไหนจืดอีก ถ้าพี่อยากหาง่าย แลคตาซอย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จืดนะคะ ใช้นมพืชได้ไหมคะ เช่นข้าวโอ๊ต ได้หมดเลย ขอแค่ว่าเป็นนมที่มีรสจืดนะคะ วันนี้ใช้นมถั่วเหลืองค่ะ นมถั่วเหลือง สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม แนะนำว่าเป็นรสจืด น้ำเต้าหู้ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ แนะนำว่าเป็นรสจืดเหมือนกัน ถัดมานะคะจะเป็นน้ำตาลค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาว สี่สิบหก กรัมนะคะ ถัดมาจะเป็นยีสต์ค่ะ วันนี้ใช้เป็นยีสต์จืดนะคะ สองช้อนชานะคะ ถัดมาค่ะเป็นผงฟู ผงฟู สองช้อนชา ถัดมานะคะจะเป็นส่วนของเกลือค่ะ เกลือนะคะจะใช้อยู่ที่ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ และสุดท้ายอีกอันน้ำมันค่ะ น้ำมันเราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ หรือคาโนล่าก็ได้ ได้หมดเลย จำนวนที่ใช้อยู่ที่ สี่สิบ กรัม พี่ๆสามารถที่จะขอสูตรและคำนวณต้นทุนทักไลน์ไปได้เลยนะคะ แอดด้านบนนี้นะคะ มันจะมีเขียนไว้ด้านบนเนาะ หรือลิงก์ปักหมุดก็ได้นะคะ กดจิ้มเข้าไปมันจะเป็นการเพิ่มเพื่อนนะคะ ขอสูตรกับคำนวณต้นทุนได้เลยอ่ะ แล้วทีนี้เรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องนวด เราใช้มือนวดได้ไหม ใช้มือนวดก็ได้นะคะ สูตรนี้ใช้มือนวดได้เลย วันนี้ปุ้มจะขออนุญาตใช้เป็นเครื่องนวดนะคะ อันดับแรกนวดแป้งก่อน แป้งที่ใช้วันนี้กินเลนเหลืองเนาะ เทลงไปข้างในหม้อนวดได้เลยค่ะ สี่ร้อยสิบห้า กรัม ถามว่าร่อนไหม ร่อนด้วยนะคะ อันนี้ร่อนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไปต่อเลยนะคะ เราจะใส่ส่วนแห้งถัดมา น้ำตาลทราย ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมีผงฟูด้วยเนาะ มีผงฟู สอง ช้อนชา ใส่ลงไปในหม้อได้เลย ทีนี้ถัดมาเกลือค่ะ เกลือใส่ลงไปเลยนะคะ แนะนำนิดนึง เกลือกับยีสต์ให้ใส่ห่างๆกันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวยีสต์ตายนะคะ ยีสต์วันนี้ปุ้มใช้เป็นยีสต์จืด ใครอยากใช้เป็นยีสต์หวานก็ได้นะคะ สองช้อนชา อ่า สองช้อนชา ใส่ให้อยู่คนละด้านกันกับเกลือค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นนวดกันเลย อ่ะ เวลาใช้เนาะ ทบทวนเกิดว่าใครมีเครื่องหมีนะคะ ก็ใส่หัวตีทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วกดสตาร์ท อ่ะ เขาก็จะค่อยๆผสมแป้งก่อน อ่ะ เราจะผสมส่วนของแห้งก่อน พอเราเริ่มผสมนะคะ ถ้าเราใช้มือก็คือผสมในอ่างผสมเนี่ยแหละนะคะ ใช้คนส่วนแห้งให้เรียบร้อยปุ๊บนะคะ เราจะเทส่วนของเหลวลงไป นั่นคือนมถั่วเหลือง หรือพี่ๆอยากใช้นมอย่างอื่นก็ได้นะคะ เราก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ นมเนี่ยใช้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถ้ามีเครื่องนวดก็ใส่เป็นแบบแบบนี้เลยอย่างที่ปุ้มใส่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขานวดไป ทีนี้นะคะเราใส่ส่วนเหลวอีกส่วนหนึ่ง น้ำมันค่ะพี่ๆ ใส่ลงไปได้เลย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ น้ำมัน แล้วทีนี้เราจะปิดให้เครื่องเนี่ยเขาค่อยๆนวดไป ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้ให้ให้เขานวดไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่า แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเวลาที่เราทำซาลาเปานะคะ หลักการคล้ายๆกันเลยกับการทำขนมปัง สำหรับการทำซาลาเปาจะมีการพรูฟสองรอบ เช่นเดียวกับขนมปังนะคะ หลังจากที่เรานวดเราจะนวดอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที นวดไม่นาน แล้วเราก็จะนำแป้ง สิบถึงสิบห้า นาทีที่นวดแล้วเนี่ยไปพรูฟรอบแรก พรูฟรอบแรกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที เดี๋ยวปุ้มจะให้ดูว่าแป้งที่พรูฟรอบแรกแล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไง นวดมือนานเท่ากันไหมคะ นวดมือก็จะใช้เวลาประมาณสักนานกว่านิดนึง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็จะเมื่อยกว่าใช้เวลาที่นานกว่านิดนึง ระหว่างนี้เดี๋ยวให้น้องเขานวดไปก่อน เดี๋ยวปุ้มจะให้ดูแป้งที่ปุ้มนวดไว้แล้ว เดี๋ยวปุ้มจะไปเอารอบแรกมาว่าพรูฟรอบแรกเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไง น้องคือโตเต็มที่มากนะคะ เนื่องจากว่ามันเกินเวลามานิดนึงอ่ะคือเนี่ยค่ะพูบรอบแรกคือผ่านไปประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที คือปุ้มทำล่วงหน้าก่อนที่จะมาเปิดไลฟ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกินเกิน หกสิบ นาทีไปนิดนึง มันก็จะโตขึ้นกว่าปกติ แล้วทีนี้เราเรามาดูค่ะว่ารอบแรกแล้วเนี่ยเวลาจะดูว่าได้หรือยังนะคะ ให้พี่เอาแป้งเคลือบนิ้วนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปอย่างนี้ค่ะ จุ่มปุ๊บพี่จะเห็นว่ามันเป็นรูเห็นปะเป็นรูแล้วมันไม่คืนตัวกลับมา พอเราได้มาแบบนี้นะคะ เราจะต่อยไล่ลมค่ะ เราจะเอามาต่อยไล่ลมนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ เราก็พยายามแบบว่าเหมือนนวดให้เขาแบบเหมือนไล่ลมออก อันนี้คือแป้งซาลาเปาที่ที่เราตีออกมาได้ สิบห้า นาทีแล้วนำนำไปพูฟแล้วนะคะนำไปพูฟเรียบร้อย สี่สิบ ถึงหกสิบ นาทีแล้วได้แป้งออกมาเนียนๆแบบนี้ อ่าทีนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ เราจะต้องแบ่งแป้งค่ะ แป้งนี้นะคะ เราจะแบ่งออกมาก้อนละ สี่สิบห้า กรัมนะคะ แนะนำนิดนึงว่าหาผ้ามาคลุมหน้าด้วยก็ดี หาผ้าหมายถึงว่าหาอะไรก็ได้นะคะ มาคลุมอย่างปุ้มบางทีปุ้มก็ใช้เนี้ยตัวแผ่นรองอบเคลือบเทฟลอนบางทีเอามาคลุมนะคะ เรามาเริ่มต้นแบ่งแป้งเลยนะคะ นี่ค่ะเราจะแบ่งแป้งนะคะ สี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็หาอะไรคลุมนิดนึง อย่างนี้นะคะ แบ่ง สี่สิบห้า กรัมแล้วหาคลุม หาพลาสติกก็ได้ หรือว่าหาอะไรก็ได้คลุม ตัวแป้งที่เราตัดมาเนี่ยนะคะ สี่สิบห้า กรัมที่ปุ้มบอกเนาะ ปุ้มตัดมาให้เห็นแค่นี้ก่อน แล้วเราจะไปปั้นไส้กัน สำหรับไส้นะคะ อันนี้คือปุ้มปั้นเตรียมรอไว้แล้ว ไส้ตัวนี้มันจะเป็นไส้งาดำ สำหรับไส้เนี่ยเราจะปั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กรัมต่อลูก สำหรับไส้ที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไส้ถั่วดำ แล้วก็จะมีไส้งาดำ ซึ่งปุ้มลองชิมแล้วคือแบบอร่อยมากๆนะคะ อร่อยมากๆ อร่อยที่คือเอาไปทำบัวลอยงาดำอ่ะ ฟินแน่นอน แล้วก็จะมีไส้อีกไส้หนึ่งคือไส้มันม่วงเกาหลีค่ะ ไส้นี้เป็นไส้ที่ปั้นง่ายเหมือนเดิม ไส้อันนี้นะคะเป็นไส้งาดำค่ะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อเนียนปั้นง่ายนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบเกรนของงา คือมีงาจริงๆ ทานแล้วสัมผัสได้ถึงความเป็นงา แนะนำว่าอาจจะใส่ถุงมือนิดนึงในการปั้นนะคะ นี่ไส้งาดำนะคะ ปั้นง่าย อร่อยมาก อร่อยมากๆจริงๆ อืม เนี่ย เนื้อเขาจะเนียนๆ แล้วก็ปั้นง่ายแบบนี้ คือไม่งั้นมันเหนื่อยเนาะ กว่าจะหางาดำมาทำเป็นไส้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไส้มันม่วง นี่ค่ะ นี่คือมันม่วงเกาหลีนะคะ คือทานเข้าไปแล้วคือแบบ เออ ได้ความมันม่วงเกาหลีอะสำหรับไส้นะคะ สามสิบห้า กรัม เราก็ให้พี่ลองดึงเข้ามาแล้วก็ชั่งนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า กรัม เราก็ปั้นให้เป็นกลมๆวางไว้นะคะ ปั้นเป็นกลมๆวางไว้ ถัดมาอีกอันจะเป็นไส้ถั่วดำ ลักษณะจะคล้ายๆกับงาดำเนาะ แต่ว่ามันจะเห็นความเนียนมากกว่า เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกรนของงาเนาะ มันจะมีความต่างกัน อันนี้คือถั่วดำ อ่ะ ถั่วดำก็ สามสิบห้า กรัมเช่นกัน อ่ะ อ่ะ ขอพักยกที่อันนี้นิดนึงนะคะ แป้งที่ตีออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แป้งที่เราตีออกมาได้เนื้อเนียนแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ที่อยู่ในเครื่องที่เงียบไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราทำเมื่อกี้คือเราทำแบบทำแป้งเอาไว้เพื่อให้พี่ได้ดูเร็วๆ เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าพรูฟหนึ่งเนี่ย พรูฟหนึ่งคือจับแป้งรวบให้ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วนำไปวางค่ะ ในชามผสมนะคะ แลบให้เรียบร้อยแล้วตั้งทิ้งไว้ค่ะ พรูฟหนึ่ง สี่สิบถึงหกสิบ สำหรับไส้พร้อมแล้ว แล้วก็แป้งพร้อมแล้วอ่ะเวลาที่เราเนี่ยจะปั้นพอเราตัดแป้งได้ สี่สิบห้า กรัมแล้วนะคะ ให้พี่ๆเนี่ยรวบแป้งเนาะ หมายถึงว่ารวบแป้งให้มันเนียนๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คลึงค่ะ คลึงกลม คลึงกลมแบบนี้ค่ะ หน้ามันก็จะเนียนแบบนี้เนาะ อ่ะ พอเราคลึงกลมแบบนี้ปุ๊บ เอาหน้าที่เนียนลงนะคะ แล้วก็กด แล้วเราก็ใช้ไม้นวดรีด โดยที่เน้นว่าให้ขอบเนี่ยบางนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราแบบขอบไม่บางบางทีมันปิดไส้ได้ยากนะคะ ให้ขอบบางตรงกลางแบบหนา ตรงกลางหนากว่าขอบ สมมุติเราใส่ไส้งาดำนะคะ เราก็จับขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็ใช้ทักษะการห่อแบบห่อยังไงก็ได้ที่พี่ๆแบบถนัดนะคะ ห่อยังไงก็ได้ที่พี่ถนัดให้มันปิดมิดนะคะ ถามว่าปุ้มห่อเก่งไหมก็ได้แค่นี้แหละ เท่าที่พี่เห็น <laughs> นะคะ แต่เราไม่ห่วงเพราะว่าเราเอาหน้านี้ขึ้น เออ นะคะ พี่ๆมีใครจิบจับจีบเป็นไหมคะ พวกไส้หมูส่วนใหญ่เขาจะจับจีบแล้วหงายขึ้น ปุ้มบอกเลยว่าปุ้มไม่เป็นนะคะ เออ แต่พี่ๆมีใครเป็นไหม ปุ้มเชื่อว่าพี่ๆทำเป็น แต่ถ้าไส้หวานเราไม่ห่วง เพราะว่าไส้หวานจะออกมาเป็นหน้าเรียบแบบนี้อยู่แล้ว ใครอยากแยกก็อาจจะจุดสีเอานะคะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาวางเรียงไว้ก่อน โดยที่อย่าลืมนะคะ ที่จะหาพลาสติกปิด ปุ้มขี้เกียจนะคะ ก็เลยหาแผ่นรองอบซิลิโคนปิดนะคะ ใช่ต้องวางลงกระดาษ เออขอบคุณมากพี่เทียลืม แนะนำว่าจริงๆจะตัดกระดาษรองอบก็ได้ หรือว่าบางทีใช้ถ้วยจีบ สามสองหนึ่งศูนย์ นี่ค่ะ วางไว้แบบนี้เลย หนึ่งสูตรเนี่ยทำแป้งได้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ลูก ซึ่งแป้งเนี่ยคำนวณออกมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นส่วนแป้งนะคะ ตกอยู่ที่ลูกละประมาณ สาม บาท แล้วส่วนของไส้เนี่ยแต่ละไส้เนี่ยคำนวณแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวถั่วดำเนี่ยราคาจะถูกลงนิดนึง จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด บาท ถ้าเกิดว่าเป็นตัวไส้มันม่วงกับงาดำ อันนี้จะอยู่ที่ต้นทุนละประมาณลูกละ แปด บาท ถามว่าแล้วหลังจากที่เราปั้นเรียบร้อยเราทำยังไงต่อนะคะ เราจะทำการพรูฟรอบที่สอง พรูฟสองนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เราจะตั้งทิ้งไว้นะคะสำหรับพรูฟเนี้ย นี่คือแป้งที่เรา ปั้นแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่นะคะ เราจะเห็นว่าแป้งเขาจะฟูมากขึ้นเห็นปะ มีความเนียนขาวสวยฟูมากขึ้น อันนี้คือผ่านเวลาไปประมาณ สิบ นาทีอ่ะ แป้งเขาจะเริ่มตัวแป้งเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วนิดนึงนะคะ เราก็เหมือนเวลาถ้าพี่ทำจริงพี่ก็ปั้นไป แล้วก็เอาอะไรคลุมหน้า แล้วก็รอไปด้วยประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที แล้วทยอยอบ พี่ก็พยายามดูว่าแถวไหนที่เราทำก่อน แล้วก็นำเข้าไปนึ่งก่อนนะคะ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอน้ำเดือด แล้วเราจะเตรียมเอาตัวซาลาเปานะคะ ไปนึ่ง โอเค น้ำเดือดพอดี เรามาเริ่มดูการนึ่งนะคะ เราคิดว่าอันนี้มันผ่านไปประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าน้องขาวอวบเนียนนะคะ เราก็นำซาลาเปาเนี่ยนะคะ วางในซึ้ง แนะนำนิดหนึ่ง แนะนำว่าตัวฝานี้นะคะ ให้ใช้ผ้าขาวบางคลุมปิดไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เรายกแล้วเนี่ย น้ำมันจะไม่ร่วงหล่นลงมา หยดใส่หน้าขนมซาลาเปาของเรานะคะ เราจะมาดูกันว่านึ่งออกมาแล้วจะเป็นยังไง ตัวน้ำเราเริ่มเดือดแล้ว พอเริ่มเดือดปุ๊บ ให้พี่ๆตั้งซาลาเปานะคะ ตั้งวางไว้เลย แล้วลดไฟเป็นไฟกลางค่ะ จับเวลาประมาณสัก สิบ นาทีดู เวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจำนวนของซาลาเปาพี่เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนในการนึ่งครั้งหนึ่งสำหรับขายราคาเท่าไหร่ ขนาดซาลาเปาประมาณนี้ค่ะ ประมาณลูกประมาณนี้ เดี๋ยวนี้เขาขายกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า บางที่ สามสิบ นะคะ แป้งทำไม่หมดเก็บได้ไหมคะ จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้เก็บเลยค่ะพี่ ไม่ค่อยแนะนำให้เก็บเลย เพราะว่ายีสต์มันก็โตขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะพี่ แนะนำว่าค่อยๆทำ แล้วก็ทำให้หมดดีกว่า เพราะว่ามันเก็บค่อนข้างยากนะคะ อ่ะ เรามาดูซาเปากันดีกว่าว่า ออกมาได้หรือยัง เปิดพร้อมกันดู อ่ะ หูย น่ากินมาก โอ้ นี่ค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับซาลาเปา โห หอมมากๆนะคะ เรียบร้อยสำหรับซาลาเปานะคะ ได้มาแบบนี้อย่าลืมรีบหยิบออกมาเลย เพราะว่าถ้าเราตั้งทิ้งไว้เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะก้นเปียก อ่ะ นี่ค่ะพี่ๆ หยิบออกมาเลยดีกว่านะคะ แล้วก็การที่จะทำให้หน้าเนี่ยมันเนียนไม่เนียนนะคะ แนะนำว่ามันขึ้นอยู่กับไฟค่ะ ถ้าเกิดว่าไฟน้ำมันเดือดแรงอ่ะ อุ้มสังเกตว่าถ้าน้ำเดือดแรงอ่ะ บางทีหน้ามันจะไม่ค่อยเรียบนะคะ เดี๋ยวเราให้เอาเบาไฟลงนิดนึงนะคะ อันนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะคะ พอไฟแรงอ่ะ หน้าเขาจะมีความแบบหน้ายุบยุบยุบยับยุบยับนิดนึงเห็นป่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟมันไม่แรงมาก อันนี้คืออันที่ปุ้มแบบไฟไม่แรงมากก็คือมันจะเนียนกว่า เดี๋ยวเรามาหั่นให้ดูเลยดีกว่า โอ้โห ใครว่าไม่นุ่มนะคะ ใครว่าไม่นุ่ม นี่ค่ะ โอ้ย นี่คืองาดำ ขนาดนี้แล้วชิมเลยกันนะคะ อือหือ อร่อยมาก อือหือ ฉีกอันไหมอ่า อือหือ นุ่ม นุ่มมากค่ะเนี่ยค่ะ อุ้ยนี่คือมันม่วง ไส้คือแบบ จุกล้นใจเลยนะคะ เราใส่ไส้เนี่ยคำนวณมาให้แล้วนะคะ พี่จะเห็นว่า สามสิบห้า กรัมเนี่ย เยอะนะคะ เยอะนะ เทียบกับแป้ง สี่สิบห้า กรัม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุนเนี่ย หนึ่งลูกเนี่ย อยู่ที่ สิบ บาท ขายเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ก็ได้มั้ง เพราะว่าแบบ ไส้เยอะ อีกหนึ่ง สมมติว่าพี่ๆเนี่ย เวลาเก็บนะคะ เราเก็บในตู้เย็น อันนี้เป็นอันที่ปุ้มทำไว้แล้ว อย่างนี้นะคะ เก็บในตู้เย็น ถ้าอยากเก็บนานเก็บช่องฟรีซก็ได้ ถ้าสมมติว่าเก็บไม่นาน เก็บช่องตู้เย็นช่องธรรมดา แล้วเวลาที่พี่ๆจะนำมาอุ่นนะคะ ก็ให้พี่ๆนึ่งในซึ้งเหมือนที่เรานึ่งทำซาลาเปาเมื่อกี้ เวลาประมาณ ห้า นาที ก็จะได้ซาลาเปานุ่มๆกลับมาเหมือนเดิม ปุ้มลองแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตไปแล้วนะคะ ลาไปกันกับซาลาเปาเจ ขาวๆเนียนๆ อันนี้ต้องทำแล้วนะคะ แป้งนี้นวดแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ ใครมีคำถามข้อสงสัยยังไง ทักแชทได้เลย บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ